สวัสดีครับผู้คนครับเข้าเรื่องครับ ง่วงมากมากเลยง่วงจนอยากจะนอนเลยฮะ พูดไปได้พูดไปพูดไปเลยว่าไปเลยพระสันติไม่ดีตรงไหนพูดไปเลย ถามเบียร์ได้เอาไหมเอาไหมเบียร์เอาเปล่า เวทีไหนก็ได้เวทีราชดำเนินก็ได้ เวทีลุมพินีก็ได้ไปถามเบียร์ได้เอาไหม ไอ้ห่าเจอโพสนี้เข้าไปแม่งนอนไม่หลับเลยกู แล้วมึงใส่ผ้าเหลืองมึงไปชกมวยได้เหรอ มึงใส่ผ้าเหลืองมึงไปชกมวยได้ใช่ไหม มึงใส่ผ้าเหลืองนี่มึงมึงท้าคนชกเหรอ มึงใส่ผ้าเหลืองนี่มึงท้าคนชกเหรอ ฮะ มึงมึงไม่ต้องไปทักไปท้าคนที่เขาเขาเขามีศีลมีธรรมเลยนะไอ้ กูจะบอกให้นะ ถ้ามึงอยากชกกับมึงชกกับปู่มณีไหมไอ้เหี้ยชกกับปู่มณีไหม แต่กูไม่รู้นะปู่มณีเขาจะรับคำท้าหรือเปล่านะ กูจะให้ปู่มณีสอยให้ร่วงเลย ข้อแรกนะปู่มณีข้อที่สองนะปู่มณีไม่เอามึงกับกู นะไอ้สันติ กูเอากับมึง จะได้ถอดพระเหลืองมาสักที พระ แม่งใส่พระเหลืองแม่งท้าคนชก สวัสดีครับทุกท่านครับเข้าเรื่องครับ <laughs> อ่า ผมก็อยากจะบอกว่า พูดถึง ผลของการที่ อาจารย์เบียร์เนี่ยออกมานะ สอนธรรมะเนี่ย ผล ทุกอย่างเนี่ยมันจะมีผลผลข้างเคียงไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าจะเป็นผลข้างเคียงในทางที่ดีหรือทางไม่ดีทุกการกระทำจะมีผลข้างเคียงนะเหมือนเราออกกำลังกายก็จะมีผลข้างเคียงที่จะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงหัวใจอะไรความคิดเราดีอะไรแบบเนี้ย อ่าแล้วก็ผลข้างเคียงอีกอย่างก็คือถ้าเราออกมากเกินไปเราต้องดูองค์ประกอบของร่างกายเราว่ารับได้แค่ไหนไม่งั้นจะเป็นผลข้างเคียงที่ไม่ดี ส่วนอาจารย์เบียร์เนี่ย ตั้งแต่มา สอนธรรมเนี่ยผลข้างเคียงคืออะไรอ่ะผลข้างเคียงคือทำให้คนตื่นคิด ตื่นวิเคราะห์พิจารณาตื่นเลือกดูว่าเอ๊ะสิ่งที่ทำนี้มันเหมาะไม่เหมาะมันดีไม่ดีอะไรต่ออะไรอ่าในผลข้างเคียงนะครับ เสร็จผลข้างเคียงในทางอีกทางหนึ่งที่ได้จากการ อ่าสอนธรรมของอาจารย์เบียร์นี่ก็คือ จะทำให้คนแบบบางคนเนี่ยคือแบบ เหมือนจิตใจเขามัน มันมันไม่ค่อยดีโดยที่เขาก็อยากเป็นคนดีอะนะ เขาก็ไปอยู่ในทางธรรมนะ ไปอยู่ในศาสนานะเออไปสวมชุดที่บ่งบอกถึงผู้ถือศีลอะไรแบบนี้อยู่ในหลักอยู่ในธรรม แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยพออาจารย์เบียร์ ออกมาแสดงธรรมเนี่ย ทั้งที่เขาก็อยู่ในศีลธรรมมานานแล้วเนี่ยเกิดกิเลสแตกกิเลสแตกก็คือมารที่อยู่ในหัวใจมันตื่นขึ้นมา มารที่อยู่ในหัวใจมันตื่นขึ้นมาโดยที่ ที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ นะ แล้วก็แสดงอะไรต่ออะไรออกมาที่ทำให้เสื่อมเสีย โดยที่เขาเนี่ยไม่ได้แคร์เลยว่าความเสื่อมเสียเนี่ยมันคนไม่ได้มองว่าเสื่อมเสียที่ตัวเขา แต่มองเสื่อมเสียถึงผ้าที่เขาห่อหุ้มอยู่ คือถ้ารับไม่ได้รับไม่ไหวเนี่ย ท่านก็น่าจะสึกออกมานะ เออไม่ไม่ไม่น่าอยู่ แล้วผมจะบอกว่า เออผมเห็นนะพระที่ไลฟ์เยอะแยะนะ พระที่ไลฟ์ดีๆเนี่ยก็มีมาก แต่พระที่ไลฟ์แล้ว ไม่สุภาพเนี่ย มีน้อย แต่ว่าปลาเน่าอ่ะมันเหม็นเนี่ยนะมันเหม็น พระที่ไลฟ์ดีๆเนี่ย มีเยอะนะ บางท่านผมก็เห็นเขาก็สอนญาติโยมเขาก็ถามเขาก็ตอบเขาก็มีช่องของเขาเขาก็อธิบายไปตามเรื่องพอญาติโยมไม่มีอะไรถามเขาก็จะเล่าเรื่องธรรมะไปอะไรไปเออ เสร็จแล้วก็ เออผมจะบอกว่าเออพระบางท่านเนี่ยที่เล่นโลกโซเชียลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะคือท่านเข้าไปตรงนั้นแล้วเนี่ย ท่านต้องจบแล้วกับโลกภายนอกนะแต่ถ้าท่านอยากจะสอนจริงๆอยากจะเผยแผ่จริงๆทางโลกโซเชียลเนี่ยนะผมจะบอกให้นะ เอาแบบว่า ไม่ไม่ต้องเอาแบบสูงๆอ่ะนะท่านคงยังไปไม่ถึงท่านอาจารย์คึกฤทธิ์หรอก ที่อาจารย์คึกฤทธิ์สอนเนี่ยมันมันมันเยือกเย็นมากเลยบอกตรง เอาแค่ว่า เออ พระครูอะไรนะพระครูศักดามั้งถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ ลองไปฟังพระครูศักดาดิ พระครูศักดานี่จะมีคลิปถ้าถ้าถ้าผมพูดชื่อผิดขอโทษด้วยพระครูศักดานี่จะมีคลิปมาเรื่อยๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นคำคมผสมธรรมะหรืออะไรต่ออะไร มีประโยชน์ทุกคลิป เออฟังเพลินด้วยฟังดีด้วยเออ แต่พวกคุณน่ะคุณมีอะไรอ่ะคุณไม่ได้มีอะไรที่ออกมาบอกมาสอนเลยคุณเปิดฉากคุณก็มาต่อว่าคุณเปิดฉากคุณก็มาว่าคนนั้นว่าคนนี้ นะ อย่างเช่นใน ข้างหลังเนี่ยผมโอ้โหผมไม่อยากพูดถึงมันเลยไอ้ไอ้ไอ้หน้าจรวดไอ้คดเนี่ย แม่โชว์เก๋าโชว์เก่งโชว์แม่งกูชั่วโมงบินสูงอ่ะ โอเคถ้ามึงอยากให้กูพูดถึงชื่อมึงบ้างก็ได้ไม่เป็นไรควายเอ้ย มันแย่มากเลยอืมผมขอโทษด้วยนะไอ้ไอ้คำว่าควายนี่ผมไม่ได้พูดถึงท่านนะโน่ควายนี่ผมอยู่ในท้องนาเนี่ยมันมองหน้าผมอยู่ไอ้ควายเนี่ยผมก็เลยว่าควายไม่ได้ว่าท่านนะ แบบไอ้คดเนี่ยแหมพูดโชว์เก๋าโชว์เก่งสอนอะไรใครที่ไหนอะฮะ ไอ้คดไม่ได้สอนอะไรใครเลยผมจะบอกไอ้คดนะไอ้คดนะถ้ามึงจะมองว่ารูปทรงมึงดูดีดูเก๋าดูเจ๋งนะกูจะบอกให้มึงไปดูครูบาทุยดิ รูปทรงครูบาทุยอ่ะเก๋ากว่าเองอีกเออดูก็รู้เลยว่านั่นน่ะไม่ธรรมดาเออนี่นี่กูไม่ได้รู้จักเลยนะแม้แต่นิดเดียวเออแต่กูดูทรงออกอ่ะแต่มึงดูดิครูบาทุยอ่ะพูดจาเอ่ยสอนเอ่ยแม่ง ชัดเจน เออแกทิ้งทุกอย่างไม่นึกก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ <laughs> ที่กูเดาเอาจากภาพที่กูเห็นนะนะ กูว่าแกนี่ไม่ได้ธรรมดาหรอกรูปทรงหน้าตาแกเนี่ยไม่ได้ธรรมดาตอนที่แกยังไม่ห่มเหลืองอะแต่พอแกห่มเหลืองเนี่ยมึงดูดิอ่านะเขาเรียกว่ามองดูแล้วเหมือนเหมือนเหมือนทรงเก่าอะแต่แกพูดอะไรนี่ไม่มีแบบ ที่ว่าจะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนหรือจะทำให้ญาติโยมรู้สึกไม่ดีไม่มี เออ ผมว่านะไอ้คดเนี่ยมันเหมือนพวกไม่มีข้าวกินเนี่ย มันเหมือนพวกที่ไม่มีที่อยู่อ่ะแต่มันก็ ไม่อยากจะไปนั่งแถวใต้สะพานลอยหรือว่าอะไรแถวนั้นน่ะมันก็เลยไปอาศัยไปอาศัยอยู่ แล้วมันก็ มาออกนี่แหละโซเชียลนี่แหละคราวนี้พอออกไปออกมาเห็นหน้าตัวเองในจอก็บ้าน้ำลายสติฟั่นเฟืองไอสารบางอย่างที่เคยอยู่ในร่างกายแม่งก็พัวพันปั่นป่วนแม่งเพ้อเจ้อคิดไปเลยว่าอยากจะมีเด่นอยากจะมีดังอะไรต่ออะไร เออ ไอพวกเนี้ยพวกอาศัยอาศัยหาข้าวกินอืม นะ ผมก็คิดว่าอีกไม่นานหรอกไอ้คดเนี่ยเออไอ้คดเนี่ย ยังไงก็ต้องถูกถลกหนัง นะถูกถลกผ้าออกอยู่แล้วเพราะสันดานไอ้คดเนี่ยนะบอกตรงเลย ว่า แย่กว่าทุกๆคนที่ผ่านมาที่เห็นนะนะอย่างไอ้ไอ้ปีนเสาหรือว่าอะไรพวกนั้นนะไอ้นั้นไอ้นั้นติงตองแบบไม่ได้ติงตองจริง <laughs> แต่ไอ้คดนี่มาแนวนักเลงอ่ะมันไม่ใช่ โอเคนะสวัสดีครับ <laughs> อ่า